ฮัลโหลทุกคน วันนี้เราเดบิวต์เป็นนักผจญภัยหนึ่ง ซึ่งวันนี้เรา เริ่มต้นกันที่ ผาหินดำก่อนนะอันดับแรก ซึ่งผาหินดำนะทุกคน พอเรามาตรงนี้เรา มาจะไปแหลมกระทิงได้ แต่เราเช็คอินผาหินดำก่อน แล้วเราก็ พอมาถึงตรงนี้ มีพี่ที่อยู่ข้างล่างนะ พี่รถรับจ้างนะ เขาบอกว่า เราต้องเดินขึ้นไป ประมาณ 200 เมตร ตอนนี้เรากำลังเดินอยู่ น่าจะได้สักครึ่งทางแล้วนะ ไม่เหนื่อยนะทุกคน มันไม่ได้เหนื่อยอย่างที่คิด <laughs> ทำไมก่อนมองหนูแบบนั้น มันไม่ได้เหนื่อยอย่างที่คิดนะทุกคน ผู้ร่วมชะตาชีวิตนะ ใกล้ถึงแล้วทุกคนใกล้ถึงละ นี่ว่าใกล้ถึงละ ทุกคนถึงแล้ว แล้วก็นี่ก็คือประชากรที่ขึ้นผาหินดำนะ ก็ไม่ได้ไกลอย่างที่คิดก็คือ เนี่ยทุกคน และนี่ก็คือรูปทั้งหมดที่เราได้ที่ผาหินดำนะทุกคน และหลังจากนี้เราก็จะลงไปต่อกันที่แหลมกระทิง ไปกันเลย โอ้ยตายแม่นี่เราเดินลงมานะทุกคน คือเรามาเช็คอินที่ผาหินดำแล้วมันสวยแบบ สวยมากนะทุกคนนะ สวยแบบไม่ไก่กาขออภัยในความสั่นเล็กน้อยเพราะว่า อันนี้ไม่ได้ถ่าย GoPro นะทุกคนมือถือ ก็จะสั่นๆนิดนึงอดทนนะ เดินทางกลับ เดี๋ยวตรงนี้เราจะนั่งรถรับจ้างเข้าไปต่อกันที่แหลมกระทิงนะทุกคน Let's go น่าจะแม่นอยู่พอประมาณนะ อ่ะทุกคนเราจะเดินตามเชือกนี้ลงไปถึงปลายแหลมเพื่อถ่ายรูปนะทุกคนอ่ะไปไปไป อ๋อพี่เปิ้ลจะถ่ายวิดีโอให้น้อง คือลมแรงมากนะทุกคนแบบถ้าแบบไม่แดดก็คือแบบอากาศดีเลย แต่นี่ก็คือแดดก็คือแบบร้อนนิดนึงทนได้ เฮ้ย วางนะทุกคนเราต้องเดินแบบระวังระวัง ก็คือผมเผ้าตอนนี้คือแบบ ไม่ได้ละ เต้เก่งมาก เรามีหมวกเรามีหมวก เดี๋ยวตอนขึ้นเราก็แบบขึ้นเบาๆชิวๆไง ทุกคนพี่ตา โบกมือนิดนึง อันนี้คือปลายแหลมนะนี่คือปลายแหลมกระทิงนะทุกคนดูน้ำคือแรงมากแบบ และนี่ก็คือรูปบางส่วนที่เราได้ จากทริปแหลมกระทิงนะทุกคนแต่ขากลับไม่ต้องพูดถึงนะไม่มีวิดีโอใดๆทั้งสิ้นเหนื่อยมาก